ถ้าคุณอยากได้รถตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อไว้ใช้งานสักคันอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ครับ
ย้อนลมแปลว่าสวัสดีครับ ผมเวทนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาอยู่บนดอยนะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูการทำงานนะครับ การประกอบอาชีพนะครับของคนบนดอยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวกระหล่ำปีนะครับ กว่าจะได้กระหล่ำปีแต่ละลูกนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ก็เป็นน้องๆของผมเนาะเขาก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ของเขานะครับ ก็มาขึ้นกระหล่ำปีนะครับ แล้วก็กว่าจะเอากระหล่ำปีนะขึ้นรถเสร็จนะครับ ก็ต้องเอารถนะขนไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับอีกต่อหนึ่งนะ ซึ่งพื้นที่ที่ญาติผมเขา ปลูกกระหล่ำปีนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่อยู่บนดอยเนาะคือพื้นที่เนี่ยคือเส้นทางในการ มาตรงไร่ตรงนี้เนี่ยคือมันก็จะเป็นเส้นทางที่มันไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็ ต้องใช้เป็นรถโฟร์วีลนะครับที่จะสามารถเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ ครับในแต่ละครั้งนะครับเราก็จะบรรทุกอยู่ที่ประมาณ2 ตันถึง 3 ตันได้นะครับ ถ้าอย่างคันนี้เนี่ย ความสูงประมาณนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 2 ตันนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นรถ Revo แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์2.8 นะครับแต่ ครับเรานะครับก็ใช้ Toyota มาหลายรุ่นนะครับก็ตั้งแต่ Toyota Dyna นะครับ Toyota Mighty X นะครับ ก็ยังใช้งานอยู่นะครับแล้วก็ Toyota Revo ครับผม
เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้เราได้รับฟังประสบการณ์ของการใช้รถจริง ๆ ในพื้นที่จริงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามรถของพี่ๆเขาขับเอาไปส่งให้พ่อค้าข้างล่าง
นะครับ
ซึ่งเขาคงมารออยู่แล้วล่ะครับ ก็รอเก็บอีกนิดนึง ตอนนี้ก็กำลังจะเต็ม2คันละ ก็คงต้องรออีกสักแป๊บนึงนะครับพี่ๆเขาก็ทำงานกันอยู่
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับก็ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดที่จะส่งถ่ายกระหล่ำนะครับจากที่เราตัดในไร่ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับบังเอิญมาเจอตอนนี้ก็จะมาจากบ้านบ่อหอยภักดีธรรมนะครับวันนี้ก็ตัดกระหล่ำเหมือนกันนะครับก็กำลังขนขึ้นรถอยู่เมื่อกี้ถามคร่าวๆก็ประมาณ3.5 ตันสำหรับกระหล่ำนะครับแล้วก็มีลุยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นกำลังขนกันอยู่เดี๋ยวเราก็รอลูกค้าที่เราไปดูเขาตัดเมื่อเช้ากำลังวิ่งตามลงมาละ ครับตอนนี้เราก็ติดตามรถขนกระหล่ำนะครับจากในไร่ที่เราไปดูกันเมื่อเช้านะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเวทเป็นอย่างสูงนะครับน้องเวทมีอะไรจะฝากไหมฮะตอนนี้
นะครับ ก็สำหรับคนนะครับที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะซื้อ Revo หรือไม่ซื้อดีนะครับครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับว่า Revo นะครับแรงจริงครับผมใช้งานได้จริงครับ
ยังไงก็ขอบคุณน้องเวทมากๆนะครับส่วนถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าอยากสนใจสอบถามเกี่ยวกับ รถยนต์โตโยต้าหรือสอบถามการใช้งานเนี่ยสามารถติดต่อผมเลโกะนะครับได้ทางโทรศัพท์แล้วก็ไลน์ที่เบอร์ 062-310-1124 นะครับและติดตามชมคลิปได้ทางช่องทาง YouTube ได้ที่ช่อง Toyota Story by Lego นะครับแพร่หล่อตระกูลขายโตโยต้าซื้อโตโยต้าต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูล วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ